สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องแฟนเพจครับ พ้อกันอีกแล้วครับเมื่อนี้เสาร์วันที่ 6 กรกฎาคม 2566 ครับพศกลับมาพบกับพี่กับน้องคือเก่าครับเมื่อนี้สิมีแนวทางเด็ดๆมาฝากพี่น้อง FC คือเก่าครับ โดยเฉพาะตัวเลขแนวทาง เพื่อนบ้านของพระอาจารย์วัดดงนาเพลินครับ พูดถึงมือว่านนี่เนาะครับมือว่านนี่พี่น้องก็ คือสิได้รับทรัพย์ไปหลายผู้หลายคนอยู่เนาะครับมือว่านนี่ก็แตกถล่มทลายครับ แตกมาหลาย น้อยเนาะครับ โดยเฉพาะทะเบียนรถกับเขาเพื่อกันครับ29ไปเข้าเฉพาะกิจแล้วก็มีหลายๆช่องทางนะครับ ที่พี่น้องได้ลงทุนไปก็ถ้าผู้ใดลงทุนตามนั่นก็ น่าจะโชคดีกันอยู่ครับ ไล่มาเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นมัดร่วมนะครับ แนวทางของพระอาจารย์วัดดงนาเพลินนี่มัดร่วมมาจาก ลาวสตาร์ครับ เริ่มจากลาวสตาร์แล้วก็มาเฉพาะกิจครับ กาชาดครับ หรือพี่น้องมีช่องทางอื่นๆที่ลงทุนก็เอาไปลงทุนได้เด้อครับ เพราะว่าเห็นพี่น้องหลายคนเพิ่นก็บอกว่าโชคดีกันอยู่ว่าซั่นครับ เพิ่นไปลงทุนหลายๆช่องทางเนาะครับ เดี๋ยวพศกสิเอาแนวทางเบื้องต้นให้พี่น้องเบิ่งครับ แนวทางมือว่านนี่ครับ เพราะว่ามีพี่น้องบางคนมาโอ้ซื้อบ่เอาให้เบิ่งแน่นอนสถิติ เก่าว่าซั่นครับ อันนี้เป็นตัวเลขสถิติมือว่านครับ ถ้าพี่น้องไปตัดไปซื้อกันก็ น่าจะโชคดีกันหลายๆคนครับ แตกถล่มทลายมือว่านนี่ครับ นะอันนี้ก็เป็น สถิติครับ เอาเฮาว่ากันต่อเนาะครับ สำหรับแนวทางมือนี้ ก็บ่หลายตัวครับ บ่หลายตัวพศกะ ขออนุญาตพี่น้องเวลาบ่โดนครับ ขอเวลาพี่น้องบ่หลายครับ มื้อนี้ลงเป็นคลิปครับบ่ได้ถ่ายทอดสดครับ เพราะว่าการถ่ายทอดสดบางครั้งเน็ตมันบ่ดีครับ ก็เลย มาคุยกับพี่กับน้องนะครับ คุยกับพี่กับน้องก่อนแล้วก็เฮาจัง เบิ่งตัวเลขแล้วก็เอาไปลงทุนครับ พูดถึงแนวทางเพื่อนบ้านของอาจารย์วัดดงนาเพลินนี่ เท่าที่พศติดตามเพิ่นมานะครับ เขามากก็หลุดครับ แนวทางของอาจารย์นี่เขามากก็หลุด พี่น้องก็หลายคนก็น่าสิ ได้ติดตามอยู่เนาะครับ เพราะว่าพระอาจารย์เพิ่นลงทุนครับ เพิ่นลงทุน ตั้ง ถือมาจากเดือนละครับ6 เดือน 7 เดือนครับ เข้าสู้มือครับ น้อยมากที่บ่เข้าครับ บางครั้งก็ไปเข้าตัวเลขทะเบียนรถของอาจารย์ครับบางครั้งครับ มาเข้าทะเบียนรถของพศ ก็เพิ่งเอาทะเบียนรถของพศมาลงไปนำบางครั้งพี่น้องอาจสิมักอาจสิไปตัดซื้อเองก็ได้ครับเพราะว่ามันแห้งครับ เที่ยวไม่เบิ่งเพราะว่ามันแห้งมันเข่า ถล่มทลายมาตลอดนะครับ เมื่อนี้ตัวเลขมันก็สิมาชนกันอีกครับเมื่อนี้ตัวเลขชนกันอีกก็คิดว่า น่าลงทุนครับตัวเลขบ่หลายตัวเมื่อนี้ พี่น้อง FC ผู้ใดโชคดีก็อย่าลืมเด้อครับ ไปทำบุญนำอาจารย์เพิ่นล่ะครับพศก็ดีใจนำพี่น้องผู้ใดโชคดีมื้อวานนี่หรือมื้อ ใดที่พี่น้องลงทุนพี่น้องโชคดีก็ครับก็ ดีใจนำสุผู้สุคนครับเพราะว่าการลงทุนนี่ก็ มันก็มีความเสี่ยงอยู่แต่ว่าถ้าเฮาบ่เสี่ยงเฮาก็บ่ได้เนาะพี่น้องมันก็ต้องเสี่ยงกันมั่งครับ พี่น้องก็ คุยกันไปนำก็เบิ่งไปเป็นช่วงๆเนาะครับ ครับแนวทางของพระอาจารย์วัดดงนาเพลินครับ ตัวเลข แนวทางกับบ่หลายตัวครับเมื่อนี้519 51 59 19 79 65 75ครับ อยู่ในนี้ก็มีเลขชนกันเนาะครับเลขชนกันครับกับทะเบียนรถพศก็มี59 79 75ครับ หลายตัวที่ชนกันครับเมื่อนี้ พี่น้องก็ เตรียมรับทรัพย์ครับก็คิดว่าเมื่อนี้พี่น้องน่าจะโชคดีครับ ได้ค่าปลาทูได้ค่าเนื้อย่างเนาะครับเมื่อวานก็ คิดว่าพี่น้องสิโชคดีหลายคนอยู่ครับ พอมันเข่าน้อยต้นๆเนาะครับถามว่า บาดนี้ลาวกับเข่าเด้ครับเมื่อวานลาวพัฒนาครับ ครับลาวพัฒนากับเข่า08หรือ80ประมาณนี้แหละพศก็จำบ่ได้เนาะครับ ลาวพัฒนากับเข่า น้อยพิเศษกับเขาทั้งล่างทั้งบน โอ้แตกถล่มทลายครับเมื่อวานเนี่ย เมื่อนี้พี่น้องก็ลองเอาไป พิจารณาเบิ่งครับตัวเลขก็คือตัวเลขครับ จริงๆแล้วมันก็มีเขามีหลุดครับแต่ว่า ถ้าจะพูดไปแล้วนี่ของพระอาจารย์วัดดงนาเพลินนี่เดินดีมาตลอดครับน้อยมากที่หลุดนี่แหละครับเฮาก็ เบิ่งเอาไว้ครับตัวเลขก็บ่หลายเพราะว่า มื้อละชุดครับ ตัวเลขแนวทางของพระอาจารย์วัดดงนาเพลินไม่ใช่เลขคำนวณครับ เลขขอภูมิเจ้าที่อย่างเดียวครับ ภูมิวัดดงนาเพลินนี่ เพิ่นให้อาจารย์นี่เลยครับ เพิ่นให้อาจารย์วัดดงนาเพลิน เพิ่นก็ยังได้เฮ็ดได้สร้างเนาะครับ ผู้ใดไปขออยู่หันก็มักสิมีโชคครับ สิได้ครับ ก็มีพี่น้อง FC หลายคนที่เพิ่นเดินทางมาจากทางไกลครับ มาขออยู่ที่วัดดงนาเพลินครับ เพิ่นก็ได้โชคได้ลาภกัน พอสมควรนะครับ ได้กันเกือบทุกคนแหละครับที่มาขอครับ บ่ว่าสิเป็นร่างทรงหรือร่างเทียมทั้งหลายแหละครับที่เพิ่นมา วัดดงนาเพลินเพิ่นก็ได้ครับ ขอได้โชคได้ลาภไปลงทุนกันไป พี่น้องเบิ่งตัวเลขแนวทางสำหรับมื้อนี้เด้อครับ เบิ่งแล้วก็แคปหน้าจอไว้นำครับ ใต้สุดก็เป็นหมายเลขโทรครับ เบอร์โทรของพระอาจารย์นะครับ ถ้าอยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างอยากร่วมทำบุญกับพระอาจารย์ก็ตามนี่ครับ ตามหมายเลขโทรนี่แหละครับ โทรไปคุยได้ หรือว่าต้องการแนวทางเป็นการส่วนตัว เมื่อใดพศอาจสิบ่มีเวลาลงให้ พี่น้องก็โทรไปถามได้เด้อครับ อันนี้ก็หมายเลขโทรของพระอาจารย์ ตัวเลขแนวทางวันนี้ครับ 519 51 59 19 กัน 79 65 75 ครับ ทะเบียนรถ2คัน 4560 2957 ครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งครับ ที่จริงทะเบียนรถนี่ก็แห้งมาตลอดเลยครับ มื้อนี้แห้งมาชนกันครับ มื้อนี้แห้งมาชนกัน พี่น้องก็ลองเอาไป พิจารณาเบิ่งเด้อครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปครับ ตอนนี้เตรียมแคปเลยเด้อครับ พี่น้องครับ แคปหน้าจอเลยครับ แคปหน้าจอไว้ก็เอาไปลงทุนนำเด้อครับ ท้ายคลิปแล้วให้พี่น้องโชคดีทุกผู้ทุกคนครับ ตัวเลขกับพี่น้องก็สิเห็นแล้วเนาะครับ ซื้อตัวใดก็ขอให้พี่น้อง เฮงๆรวยๆให้ถูกนะครับมื้อนี้ครับ ที่สำคัญให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ให้โชคดีกันทุกผู้ทุกคนครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ